เรียนพี่น้องประชาชนผู้สัญจรและเจ้าของบ้านเรือนบริเวณถนนพะโลรังฤทธิ์โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางและงดจอดบริเวณถนนพะโลรังฤทธิ์จากช่วงแยกโรงพยาบาลอุบลรักษ์ถึงถนนบุรพานอกในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากจะมีการปรับปรุงผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของพี่น้องประชาชน วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนำพนักงานเทศบาลและอสมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวนห้ารายพร้อมมอบบัตรผู้พิการให้แก่ประชาชนที่ยังไม่ได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐภายในเขตรับผิดชอบของศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครอุบลราชธานีวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นำหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาล และอสมลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ ทำบริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลอุบลราชธานี นายทรงศักดิ์จันทรุขา กกต.ประจำเทศบาลอุบลราชธานี เป็นประธานการอบรมเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนเทศบาลนครอุบลราชธานี เขตที่ สาม หน่วยที่ สามถึงสิบเก้า พร้อมทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม โดยมีคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและกระบวนการเลือกตั้ง ให้ความรู้และฝึกอบรมการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง อย่างโปร่งใสและเป็นธรรมวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัตวแพทย์สุพจน์ รสจันทร์ ปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยปศุสัตว์อำเภอวารินชำราบ และด่านกักกันสัตว์อุบลราชธานี อาสาปศุสัตว์ร่วมกับผู้ประกอบการตลาดนัดโคกระบือ อำเภอวารินชำราบ ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคและตรวจสอบการเคลื่อนย้ายสัตว์ ตรวจสัตว์เข้าออกในบริเวณตลาดนัดโคกระบือ พร้อมทั้งพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั่วบริเวณตลาดนัดโคกระบือ และได้ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรผู้ที่มาซื้อขายโคกระบือ ได้รับทราบสถานการณ์ของโรคแอนแทรกเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาโลก วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้เผยแพร่คำบูชาสำหรับระลึกถึงพระรัตนตรัยว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมเจริญจิตและภาวนา น้อมรำลึกถึงในพระคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนา วันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายถาวรผาวันดี ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลห้วยขยุง เป็นประธานเปิดงานโครงการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลห้วยขยุง โดยมีนายวัสโรจน์ต่อหยกสกุลชัย ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลห้วยขยุง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ที่เรือนจำกลางอุบลราชธานี ได้มีพิธีเปิดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล สำหรับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และผู้ต้องขังระหว่างต้องโทษในเรือนจำ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติจากว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงเรียนห้วยขยุง คูรุพาณิชย์วิทยาคาร ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลห้วยขยุง นายวัสโรจน์ ต่อหยกสกุลชัย ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลห้วยขยุง ได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนบริหารงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และพนักงานจ้างเทศบาลตำบลห้วยขยุงร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ในห้วงเดือนพฤษภาคม โดยมีนายอุดมศักดิ์นวลสิริ นายอำเภอวารินชำราบ เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายภพ ภูสมปอง ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประชุมติดตามผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และแผนปี สองห้าหกเจ็ด มีสถานประกอบการเข้าร่วม ห้า แห่ง จัดกิจกรรมอบรมและรณรงค์ลดอุบัติเหตุ ได้รับการสนับสนุนจากสสส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คาดช่วยลดอุบัติเหตุในกลุ่มแรงงานได้อย่างยั่งยืนและขยายผลอย่างต่อเนื่อง